พระเรานี่เป็นผู้มีหน้าที่อันเดียวาจาสุปัจจัยชายทั้งทั้งสี่นั่นแนหะประชาชนญาติโยมเขาเลี้ยงดูอย่างอุ่นหนาฟ้าข้างทุกอย่างไม่มีอะไรสมบูรณ์สมบูรณ์ยิ่งกว่าพระนะพระนี่สมบูรณ์แบบนะไปอยู่ที่ไหนไม่ต้องท,ทําไรทํานาทํารั้วทําสวนเ้าให้กินกุฏิกุฏางสร้างจนกี่ห้องกี่หับก็ได้แข่งเทวดาก็ได้ถ้าไม่ลืมตัวดีไม่ดีเทวดาตกาสวรรค์ลงมาแล้วพ่อสู้ กุติกูต่างของพระที่หรูหราฟู่ฟ้าไปแข่งเขาไม่ได้นะเนี่ยจะหรูหราขนาดไหนพระเรานะมันลืมเนื้อหืมตัวเนี่ยสาคัญมากนะจะตุปัจัยเขาให้กินทุกอย่างสวงกีวรไม่ต่องยากเขาหามาถวายการกินวันเป็นที่ไหนไม่อดอยากขาดแคลน,นจะตุปัจทายยทานสมบูรณ์บริบูรณ์มานขาตบบุฟ้องแต่หน้าที่ของพระคือการรักษาศีลการเดินโยก,กมนั่งสมาธิภาวนาชำระจิตใจ ซึ่งมีแต่ภัยเต็มอยู่ในหัวใจได้เกิดกิเลสออกโดยลดำดำับเท่านั้นเรียกว่าเป็นผู้มีหน้าที่โดยตรงในงานของพระเราให้พากันตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติตามหน้าที่ของพระอย่าบวชมาเล่เล่ร่อนล,ล่อน,อนเอาจีวรคล้องหัวล่นแล้วก็อวดจกักดาตนว่าเป็นได้บวชเป็นพระดีไม่ดีพอออกจากบวชมานี่มีคนหนึ่งจันไรคนจันไรคนดื้อเขาก็เอาบสมุเขากเขากระดาษเศษไปติด ย่ามให้เ,หเราสี่ติดย่ามบ้างไงนี่ท่านได้เป็นสมุแล้วนะว่าพอออกมานี่อาตมาเป็นสมุเนี่ยอาตม,มาเป็นบิลกาอาตมาเป็นพระครูพอก้าวออกจากโบสถ์ไปอาตมาเป็นเจ้าคุณนพอก้าวออกจากโบสถ์ไปถึงกุฏิอาตมาเป็นชเดียนายมนั่นมันพวกบ้ายอดเข้าใจไหมไม่ได้ศีลไม่ศีลม,มีทำอะไรติดตัวภาษากระดาษใครเขียนก็ได้ ฟาดเลยจะหลวัดดาวเตรียมก็ได้ถ้าตัวไม่ดีแล้วทำยังไงมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะเพราะฉะนั้นจึงสร้างตัวให้ดีศีลทมอยู่ที่ตัวของผู้ปฏิบัติไม่ได้อยู่ที่กระดาษนะอย่าพากันไปตื่นกระดาษตื่นลมตื่นแรงอันนั้นท่านตั้งเอาไว้เพื่อชมเชยสรรเสริญให้มีเกียรติในการปฏิบัติหน้าที่การงานของพระเราโดยสมบูรณ์นั่นท่านไม่ได้ตั้งไว้เพื่อเป็นดินเหนียวติดหัวแล้วว่าตัวมีหงอนโออาฟู่ฟ้านะอย่าพากันเป็นบ้านนะพระเรานะ <c oughs> เวลานี้พระเราเป็นบ้ากันมากทีเดียวในวัดในว่ามีแต่ซ่วมแต่ฐานของพระทางนั้นละ่ะที่เลสไปสร้างซ่วมสร้างฐา,า,านไว้ในที่อยู่ที่หลับที่นอนหรูหราฟู่ฟ้าไม่มีอะไรเกินข้าวนะกิะร,ริยามารยาทแสดงออกมีแต่เรื่องกิเลสขับขานอยู่ตลอดเวลาที่เสงความโลภความโกรธราคาตันหาเต็มอยู่หัวใจแสดงตลอดเวลานี่ล่ะคือซ่วมคือฐานของพระเราที่ไม่สังรวมตัวเอง ลืมหน้าที่ของตัวเองเสียหมดไม่เกิดประโยชน์นะพรานขอให้มีศีลมีธรรมข้างในใจศีลบริบุ์แล้วไปไหนไปเถอะจนก็จนศีลไม่จนสมาธิปัญญาวิมุตติุดพ้นยิ่งเต็มหั่ใจแล้วไปไหนสง,ง่าผ่าเผยเลยคนไม่กราบไม่ไวารเท,ทวดากราบไหวบูชาตลอดไปที่ไหนเป็นขวัญตาขวัญใจทั้งประชาชนและเทวตรเทวดาทั่วไปหมดนั่นเราทรผู้ดธเจ้าไปไหนเย็นอย่างนั้นเราใครอยู่ที่ไหนเย็นหมดถ้ามีธรรมในใจ